ซึ่งสำหรับผมเนี่ย พูดตรงไปตรงมาเลยรู้สึกว่าฟังไปก็เสียเวลาไม่ได้มีผลกระทบต่อเรื่องการดำเนินการทางปกครองหรือว่าการดำเนินการทางคดีกับตัวบริษัทเลย นะครับซึ่งใน ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มีการเพิกถอน สิทธิ์การใช้สิทธิ์ บี โอ ไอ ของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยตอนนี้ก็กำลังตั้งเรื่องกับทาง ดี เอส ไอ เนื่องจากพบว่าทางบริษัทเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายทั้งพรบโรงงานทั้งพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วล่าสุดเนี่ย ฝุ่น ฝุ่นซึ่งเกิดจาก ที่เขาอ้างว่าเกิดจากกระบวนการผลิตเหล็กที่พบที่โรงงานเนี่ย มีปริมาณมากผิดปกตินะครับเคยแจ้งไว้ว่ามีอยู่ สองพัน กว่าตันปรากฏไปพบจริงสองครั้งเนี่ยครั้งแรก สี่หมื่นสามพัน ตันกับครั้งที่สองที่ได้หมายศาลเข้าไปต้องบุกเข้าไปแล้วก็ตัด ล็อกของห้องโกดังเนี่ยปรากฏไปพบเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสามพัน รวมรวมทั้งหมดที่พบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ตัน เกินปริมาณที่แจ้ง สองพัน กว่าตันไปเกือบ สามสิบ เท่านะครับแล้วเขาก็ไม่สามารถชี้แจงได้ว่าอยากให้รายละเอียดชี้แจงได้ว่าฝุ่นเหล่านั้นเนี่ยตกลงมาจากไหนกันแน่ นะฮะมีแต่การแก้เกี้ยวว่าพอพบ ห้าหมื่นหกพัน เสร็จ ห้าหมื่นหกพัน เสร็จก็รีบคีย์เข้าระบบว่ามีอยู่ แปดหมื่น ซึ่งก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงกับการคาดการณ์ของทางกรมโรงงานอีกว่าถ้าฝุ่นที่ผลิตจาก ออกมาจากการผลิตเหล็กเนี่ยตั้งแต่นับตั้งแต่วันแรกที่เปิดโรงงานจนถึงวันนี้เท่าไหร่ก็ไม่ถึง แปดหมื่น แล้วก็ไม่ถึง ห้าหมื่นหกพัน ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่สามารถชี้แจงได้เนี่ยก็เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบวัตถุอันตรายเพราะว่าตัวฝุ่นเนี่ยเป็นวัตถุอันตรายประเภทสามหากครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับหรือมีการนำเข้าส่งออกเนี่ยโดยที่ ผิดกฎหมายเนี่ยก็ โทษหนักครับทั้งสามส่วนยังไม่นับเรื่องของเรื่องภาษีของกรมสรรพากรยังไม่นับเรื่องเรื่องของกฎหมายการแข่งขันทางการค้าเรื่องของการแจ้งความเท็จซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีการกระทำหลายครั้งหลายความผิดนะครับก็ ตอนนี้ทาง ดี เอส ไอ กำลังตั้งเลขสืบมาเพื่อที่จะเก็บ หลักฐานทั้งหมดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับจริงๆสำหรับผมเนี่ยตรวจไปแล้วตกแล้วก็คือตกเลยนะครับแต่ทางสมอเขาก็ เปิดโอกาสให้ทางบริษัทสามารถ challenge เข้ามาได้ ในเมื่อเดือนธันวาคมพอตรวจครั้งแรกแล้วไม่ผ่านเขาก็ขอเข้ามาตรวจใหม่อีกรอบทางสมอก็ใจดีให้ตรวจรอบที่สองก็ตกตรวจรอบที่สามก็ตก แล้วตัวที่ตกเนี่ยตัวอย่างเก็บมาสามตัวเนี่ย ตกทั้งสามตัว นะฮะในในการในเรื่องของการรับรองมาตรฐานเนี่ยตกไปตัวเดียวก็ถือว่าตกทั้งหมดแล้วนะครับแต่นี้ตกไปทั้งสามตัวตัวอย่างทุกตัวที่เก็บมาตกหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็ ผมว่าคงที่เขาพูดเขาพูดไม่หมดอ่ะ เขาหยิบพูดเฉพาะบางเรื่องบางช่วงบางตอนนะครับแต่เขาไม่พูดทั้งหมดแล้วก็ไม่ตอบคำถามหลายเรื่องว่าตกลงฝุ่นที่ไปกองอยู่ที่บ้านเขาเนี่ย มาจากไหน แจ้งไว้ สองพัน กว่าทำไมมีถึง ห้าหมื่นหกพัน มาจากไหนเป็นฝุ่นที่มาจากกระบวนการผลิตเหล็กทั้งหมดจริงหรือไม่ เพราะก่อนหน้าเนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ออกไปตรวจจับกระบวนการลักลอบนำเข้าฝุ่นจากต่างประเทศทีละหลายหมื่นตันนะครับมีการลักลอบนำเข้าที่ผิดปกติตัวเอกสารมีการปลอมแปลงเอกสารทางราชการนะครับแล้วบริษัททั้งหมดนี้ก็ถูกปิดไปแล้วและปรากฏพบความเชื่อมโยงของบริษัทที่ถูกปิดกับบริษัทซินเกอร์หยวนด้วยทำไมสิ่งเหล่านี้เขาไม่ออกมาชี้แจงหรอครับหรือกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำเหล็กถ้าเขาจะผลิตจากเตา ไอ เอฟ เนี่ยตกลงเนี่ยเขามีเครื่องมืออุปกรณ์หรือกรรมวิธีแบบไหนที่จะปรับปรุงน้ำเหล็กให้ได้คุณภาพองค์ประกอบทางเคมีเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของมอกได้เขาก็ไม่ชี้แจงนะครับผมถามต่ออีกว่าแล้วไอ้เหล็กของเขาเนี่ยเขาขายไปที่ใครบ้างเขาก็บอกเขาไม่ได้ขายตรงให้กับโครงการแต่ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการทำงานเลย ก่อนหน้านี้เราก็เลยได้ขอหมายศาลนะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ขอหมายศาลชุดสุดซอยบวกกับ ดี เอส ไอ ก็เข้าไปเก็บเอาข้อมูลหลักฐานสำคัญมาทั้งหมดแล้วทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งเอกสารทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้งกล้องวงจรปิดเอกสารทุกตัวที่มีความสำคัญต่อคดีเนี่ยตอนนี้ไปเก็บมาทั้งหมดแล้วครับแล้วก็คาดว่าจะพบ หลักฐานสำคัญหลายเรื่องครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ